สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามา ดูผักบุ้งที่ยายปานปลูกเอาไว้อยู่ในกระถางนะคะ ต้นเขาเนี่ยค่ะก็พอเก็บกินได้แล้วนะคะ วันนี้ยายปังก็จะพามาเก็บผักบุ้งทำยังไงนะคะ ให้ผักบุ้งของเราเนี่ยค่ะ เก็บได้กินนานๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปเพาะเมล็ดอีกนะคะยายปังก็จะพามาเก็บผักบุ้งในกระถางเนี่ยค่ะ
ให้ผักบุ้งของเราเนี่ยค่ะ แตกยอดมาใหม่
ได้อีกนะคะ มาดูอีกกระถางหนึ่งนะคะยายปังก็เพาะเอาไว้เช่นกันค่ะ กระถางนี้ก็ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ที่ยายปานเพาะเอาไว้นะคะ ส่วนผักบุ้งเราต้องเก็บตอนที่เขามียอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ต้นก็สูงพอประมาณนะคะ ที่ยายปานเคยปลูกมานะคะยายปานก็จะเก็บกินต้นขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะกินได้ทั้งลำต้นเลยค่ะ เขาจะกรอบมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้อีกระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ ต้นเขาจะไม่กรอบหมดนะคะ จะกินได้เฉพาะยอด โคนต้นนะคะ จะแข็งแล้วก็ไม่กรอบค่ะ จะบอกว่าอายุเท่าไหร่ก็บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ที่ดินของเราด้วย แล้วก็อยู่ที่การเรารดน้ำดูแลรักษาด้วยนะคะ ผักบุ้งเนี่ยค่ะ เป็นผักที่เจริญเติบโตง่ายและโตเร็วด้วยค่ะ ให้เราสังเกตเอานะคะ ถ้าเกิดว่ามียอดแบบนี้นะคะ ยอดใหญ่ยอดอวบแบบนี้เด็ดกินได้เลยค่ะ เราให้เขาแตกใหม่นะคะ ส่วนผักบุ้งที่ยายปานตัดไปนะคะ ยายปานก็ใช้ตัดไปเลยแต่ให้เหลือต้นตอเขาขนาดนี้นะคะ ประมาณนิ้ว นิ้วมือหนึ่งนะของเรานี่แหละค่ะ แตกออกตามข้อใบ แบบนี้นะคะแต่ที่
ที่ยายปานตัดออกไปเนี่ยค่ะ ยอดผักบุ้งของเรานะคะก็จะแตกออกมาตามโคนต้นเลย
ตรงนี้เลยนะคะตรงโคนต้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยเดี๋ยวให้ยายปานตัดก่อนเนาะ นี่ต้นหญ้านะคะ หรือที่เราไม่ต้องการเนี่ยค่ะให้ถอนออกเดี๋ยวเรามาบำรุงใส่ปุ๋ยอีกครั้ง ยอดผักบุ้งของเราออกแล้วค่ะยายปานก็จะมาบำรุงปุ๋ยนะคะปุ๋ยของยายปานก็นี่เลยนะคะจะเป็น ปุ๋ยคอกนะคะที่ยายปานใช้ก็จะเป็นขี้วัวเนาะใครจะใช้ปุ๋ยอย่างอื่นก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ที่บ้าน มีก็ใช้แบบนี้เนาะก็เอาใส่โรยเลยค่ะ โรยที่โคนต้นเลย นะคะ
ยายปานก็จะเอาใส่นะคะสิบห้าวันครั้งค่ะ
นะคะ ยายปานก็กระถางหนึ่งก็แก้วหนึ่งนะคะที่ยายปานใช้ อ่าพอเราโรย ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วนะคะ จะใช้น้ำรด นะคะยายปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเขาจะมีวิตามิน B นะคะ บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ
ที่ยายปานตัดยอดผักบุ้งใหม่ๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวเร่งการแตกยอดได้อย่างดีเลยค่ะ
ปังก็จะเอาใส่ไปสองฝานะคะ น้ำก็สิบลิตรค่ะ ปรุง บำรุงกันง่ายๆนะคะ
ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายปังก็จะใช้ลดอาทิตย์ละครั้งค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราลดได้กับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะอันนี้ผักบุ้งที่ยายปานปลูกไว้กำลังเจริญเติบโตนะคะ ส่วนผักกาดนะคะที่ยายปานเอาต้นกล้าเขามาปลูกใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็ใช้ลดได้เช่นกันนะคะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ ก็ใช้รดได้เช่นกัน ปุ๋ยพื้นบ้านของเรานะคะ จะเป็นปุ๋ยคอก ชนิดไหนก็ได้นะคะ บำรุงได้หมดเลยนะคะ หรือว่าปุ๋ยที่เรามีอยู่ก็บำรุงได้นะคะ ผักบุ้งเป็นผักที่ปลูกง่ายและบำรุงง่ายๆนะคะ
เราตัดผักบุ้งของเราไปกินนะคะ ผักบุ้งของเราเนี่ยค่ะ จะได้แตกยอดมาใหม่ แล้วก็บำรุงง่ายๆด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ